แจกสูตรวิธีทำข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่นะครับผมแล้วก็สูตรหมักไก่ทอดหาดใหญ่ครับพร้อมกับสูตรข้าวหมกนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับรสชาติออกมาก็อร่อยมากเลยทำยังไงไปดูกันได้เลยครับเตรียมแป้งหมักไก่ทอดสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ของนัสรินครับผมสูตรวันนี้ใช้อยู่ครึ่งซองนะครับหอมเครื่องเทศมากๆเลยนะครับแล้วก็ทอดออกมาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยครับผมตามด้วยน้ำเปล่าห้าสิบมิลลิลิตรกระเทียมที่ตำไว้ห้ากลีบครับผมจากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยใส่ไก่ที่เราบั้งไว้นะครับห้าร้อยกรัมลงไปเลยคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยครับพักไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงเตรียมข้าวหอมมะลิห้าร้อยกรัมนะครับผมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตามด้วยเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปของนัสรินหนึ่งขวดครับอร่อยครบรสนะครับพร้อมหุงแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับตามด้วยน้ำสะอาดนะครับห้าร้อยมิลลิลิตรจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนำไปหุงให้สุกเลยครับเมื่อข้าวหมกสุกแล้วนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับพักไว้ก่อนสิบนาทีจะได้ข้าวหมกที่หอมมากๆเลยครับผมเม็ดออกมาก็จะเรียงสวยนะครับที่สำคัญหอมเครื่องเทศมากๆเลยครับเมื่อไก่หมักได้ที่แล้วก็นำมาทอดด้วยไฟกลางให้สุกเลยครับผมยกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยครับต่อมาก็นำมาจัดใส่จานให้สวยงามเลยครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับหอมเจียวทอดกรอบของนัสรินเช่นเคยครับหอมเจียวนะครับมีความกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับพี่บิ๊ก confirm เลยครับผมตามด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดของนัสรินนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเทลงไปเลยก็จะได้แล้วนะครับข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่ของเรานะครับสูตรนี้พี่บิ๊ก confirm เลยนะครับว่าอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากเลยนะครับหอมเครื่องเทศถึงใจมากเลยครับผมลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผม